คันนี้ก็จะเป็น Honda Click หนึ่งสองห้า นะ พี่น้องกะหลีด ก็จะมียางในนะครับ อันนี้เราก็จะมาปลดลมออกก่อน แล้วก็หมุนออกปั๊บนี่ นี่คือหมุนออกแล้วนะ ไขสอน เออ ใช่ มันชื่อว่าไขสอน โอ้โห นี่ไง สีแดงนะ สำหรับรถมียางในนะฮะ ขอย้ำ รถมียางใน จักรยานมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าๆใช้ได้เลย ก็เหมือนเดิม ปรับองศานี้ คือห้ามต่ำกว่านี้นะ ห้ามต่ำกว่านี้ ต้องอยู่องศานี้ ตามนี้เลย เขาจะมีระยะอยู่ ห้ามต่ำกว่ากึ่งกลาง ยัดเข้าไป โห อันนี้มันสุดยอด นี่นะ ก็จะอันนี้นิดหน่อย แต่ดูแล้วอ่ะ ไอตัวสีแดงอ่ะ น้ำยาค้างสายอ่ะ น้อยกว่าสีน้ำเงินนะ สังเกตจากตอนต้น เห็นปะ มันจะเหลือค้างสายน้อยกว่า เห็นปะ ไอ้นั้นอ่ะบีบไปแล้วปุ๊บ มันยังค้างเต็มเลย นี่คือจุดสังเกต สีแดงสีน้ำเงิน นี่คือความคิดส่วนตัวนะ เห็นปะนี่ แต่ภาพมันฟ้องให้เห็นเลย อ่ะ จบไป เสียดายก็เสียดายเว้ย ดูเนื้อก่อน เลยแล้วกัน สีน้ำเงินน่ะ มันจะความหนืดอ่ะ มันจะมากกว่าสีแดงนะครับ สำหรับใครที่มองหานะ เพราะอะไรมาถึงรู้ เพราะว่าเนี่ย หนึ่ง สังเกตจากที่หลอดที่มันติดหลอด สอง เอามาขยี้ดูนะครับ เพราะตอนแรกผมขยี้สีน้ำเงินไปแล้วรอบหนึ่งนะที่มือ แล้วพอมันเจอสีแดงเข้าไปเนี่ย เนี่ย สีแดงเนี่ย เนี่ย พอเจอสีแดงเข้าไปเนี่ย แม่งแบบ คือมัน คือมันเป็นน้ำมากกว่า เออ สุดยอด เสร็จแล้วก็หมุนล้อ เรียบร้อยครับ จบคลิป